โอเคก็กลับกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะ แล้วเราก็อยู่กับ Skibidi Toilet Zombie Universe นะครับผม ในตอนที่ ยี่สิบหก แล้วนะ ก็มารับชมกันเลยนะกันนะครับ ไป let's go ต่อจากตอนที่แล้วเลย ที่ไททันทีวีเราโดนกัดนะ รัน อ่ะแล้วเขาก็วาร์ปหรือเปล่า เขาเป็นอะไร น่าจะกลายร่างหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มาแล้ว ทาด้าคาเมล่ากับ G-Man ครับ ฉันเป็นสัตว์ประหลาด โอ้โห เอาแล้วไททันทีวีแมนร่างซอมบี้ โอ้โหโคตรน่ากลัวครับทำไมเผ่าทีวีแมนเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย โอ้ไททันคาเมล่าแมนแบบโอ้โหนะ ส่วนจีแมนบอกเดี๋ยวซัดให้เองถ้าไม่กล้าทำนะ เฮ้ย อุ้ยแต่เหมือนไอ้ซอมบี้ไททันทีวีแมนมันจะโหดนะ อือหือ โอ้โห แล้วตัวโคตรใหญ่ครับ กลายพันธุ์นะ มาหาฉันสิ เฮ้ย เอาแล้วไททันคอกได้โผล่มาในตอนปกติที่ไม่ใช่ฉากลับแล้วครับ อ๋อจะเปลี่ยนกลับให้เป็นไททันทีวีแมนนะ โอ้ยแสดงว่าไททันคอกสามารถรักษาได้ทุกคนนะ เฮ้ยหยุดไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แย่แล้ว โอเค หยุดไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ตัดแขนตัวเองทิ้งครับ แล้วก็หนีไป ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ โอ้ย ไอตัวนั้นมา จีแมน เอาสักทีนึง เออ แล้วก็ฆ่ามัน เออ เรียบร้อยครับ ไอแอสโท แล้วก็เหลือเจ้านี่ อ๋อ พี่คิริโตะได้รู้แล้วเนาะ แกนกลาง เป็นชิป เอ้ย โอเคครับผม จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห โอเค ไททันคล็อกสามารถช่วยไททันได้เนาะ แล้วก็ช่วยทุกคนได้ นะสำหรับใครที่กลายเป็นซอมบี้ แต่ต้องใช้พลังที่มากเลย เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Zombie Universe นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดแชร์ด้วยนะ คลิปนี้ผมไม่สรุปนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผม บ๊ายบายครับ